รถเราอยู่ไหน
รถเรารถ
รถเราอยู่ไหนครับ ไหนรถเราอยู่ไหนรถคันไหนรถคันไหน คันนี้ไหม คันนี้ใช่ไหม แดงกินลมชมวิวเหรอ
ก็ใช่อะสิเขาอยากกินลมชมวิวมีตรงนี้มีลม
โอ้โห บรรยากาศ
ตรงนี้เป็นจุดประจำเขาเลยเขาเลยอ่ะ
แม่
โอ้โหนี่มัน
สบายเลยนะแดงโอ้โห
นี่มันอันนี้มันที่ประจำแดงเลยที่ประจำแดงเขา
ที่ประจำแดงเลยเหรอลูก
ใช่ที่ประจำแดงปกติเขาจะมาฝั่งนี้เขา
อือ
ก็ก็ไม่อยากให้ไปฝั่งพ่อแต่ตรงนี้เป็นที่ประจำเขาเลยเขาเลยมาตรงนี้
อืม
กินลมชมวิวสบายพ่อก็ได้
เอ้ย
นี่เวลาเนี่ยอ้วนเอาปากมาใส่แขนพ่อ โอ้ย ฮะ ไปไหนวันนี้ไปไหน อามาโลตัสไม่ได้ไปไหนนะแดง
เอ้ยนี่พ่อเลยโลตัส
มาซื้อ ครับมาซื้อของที่โลตัสไม่ต้องดีใจเวอร์ขนาดนั้น นะอ้าว ดีใจไหมดีใจส่งเสียงอีกที ดีใจส่งเสียงอีกทีแล้ว
ส่งเสียงดังๆส่งเสียง
ส่งเสียงดังๆนี่ไปโลตัสเนี่ย
ดังๆ
แม่อย่าลืมซื้อทาโร่มาฝากแดงด้วยนะครับ
เพราะว่าทา
เดี๋ยวซื้ออาหารมาให้ด้วยหัวอาหาร
เพราะว่าทาโร่เป็นของโปรดแดงเลย
ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ของโปรดนะ
โอ้โทษครับ
เอ้ยโอ้ยตกตกอีกแล้ว
โอ้ยโทษครับ
ตกแล้ว
พ่อก็หมุนช้าที่สุดแล้วนะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เพราะว่าเขาเอี้ยวตัว ไม่ใช่สิพอรถพ่อเขารถรถพ่อ ถ้าถ้าเลี้ยวแบบยูเทิร์นแบบนี้คือมันจะแบบอีเลี้ยว
แดงมาเร็วมาเร็ว กลับมานี่ครับ มาเร็วกลับมานี่ครับ แม่กับพี่เอ็นฟิลเข้าไปใน โลตัส แดงก็มายืนรอที่ หน้าประตูทางเข้าโลตัสครับ แดง แดง มาออกมาครับ เดี๋ยวแม่ก็ออกมา มาเร็ว เดี๋ยวแม่ก็ออกมาครับ แม่กับพี่เอ็นฟิลเดี๋ยวก็ออกมา เห็นแม่เหรอ แดงเห็นแม่เลย
ยืนในจุดที่กำหนดและมองใกล้เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าออกสาขา
หืม
กรุณาสวมหน้ากากยืนในจุดที่กำหนดและมองใกล้เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าออกสาขา
หืม อยากเข้าไปหาแม่กับพี่เอ็นฟิลเหรอ
โอ้ยนอนรอเลย
อืมดีใจดีใจ ดีใจไปดีใจมาก อืมดีใจดีรู้ว่าดีใจ <laughs> อ่า ไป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 ครับไป โอ้ยดีใจอ้าว พอแล้วพอแล้วลงลงลง ดีใจมากอ้าว พอแล้วพอแล้ว
ระวังชนขึ้นค่ะ
ครับรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไป รู้แล้วครับ ไป ไปกลับบ้าน
ไปกลับกลับ
กลับบ้าน
ขวางทางทั้งขวางทางเพิ่นน่ะเพิ่นยาน่ะ
รถเราอยู่ไหน
รถเรารถ
รถเราอยู่ไหนครับ ไหนรถเราอยู่ไหนรถคันไหนรถคันไหน คันนี้ไหม คันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อ
คันนี้ก็เข้าไปใกล้ๆสิครับ มา คันนี้หรือเปล่า ใช่คันนี้ไหม <laughs> อ๋อ โอเค
ทำไมอ๋อ
ตอบตกลงแล้วใช่ไหมว่าคันนี้
ใช่มันตอบแล้ว
อืมคันนี้นะ